ปวดสะโพกไม่มีทางหายถ้าไม่รู้เรื่องนี้ ไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้หากคุณเป็นอาการปวดสะโพกแล้วครับแล้วก็มีการร้าวลงขาและคุณบอกว่าคุณไปกินยาถูกไหมไปรักษาไปกายภาพไปนวดกดจุดบางเคสนะครับผมบอกให้หมอซันที่มารักษาครับคนไข้ไปผ่าตัดแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะผมบอกเลยมีสิ่งหนึ่งที่คุณไปทำให้คุณไม่มีทางหายเลยไม่ยังไงก็ไม่มีทางหายเลย คุณไม่รู้ว่าปวดสะโพกคืออะไรครับ คนส่วนใหญ่ว่าปวดสะโพกเป็นอะไรครับเป็นกระดูกเส้นครับแต่หลายครั้งหลายคราครับปวดสะโพกจะไม่สมบูรณ์กับเส้นนะครับคุณอาจจะเป็นลักษณะของอะไรสลักเพชรก็ได้เป็นลักษณะของข้อสะโพกเสื่อมก็ได้นึกภาพไปเลยเป็นการสกล้ามเลยก็ได้นึกภาพปะ มีหลายเคสครับที่ไปรักษาแล้วไปผ่าตัดทำให้เขาอาการแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะอะไรครับเพราะอย่างมีคนไข้คนหนึ่งหมอซันเนาะคนไข้คนนี้เป็นปัญหาเรื่องการสลักเพชรมีปวดสะโพกร้าวลงขาเหมือนกันฮะแต่คนไข้ไป MRI แล้วเจอว่าเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกปิ้นนะฮะมีทับเส้นประสาทซึ่งจริงๆแล้วโดยธรรมชาติแล้วมันอาจจะมีแบบนั้นได้อยู่แล้วนึกภาพปะแต่เผอิญว่าคุณไปผ่าตัดตรงนั้นแล้วอาการไม่หายแต่หมอซันมาฝังเข็มขั้นสูงอาการเขาดีขึ้นหมอเป็นการฟันธงเลยว่าคนไข้เป็นปวดสลักเพชรนึกภาพปะ